สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นะคะได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นมีดยุคต้นนะคะ อายุ อยู่ที่ร้อยกว่าปีนะคะ มีดเล่มนี้ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ ความยาวอยู่ที่สิบนิ้ว เฉพาะใบมีดอยู่ที่หกนิ้วนะคะ นี่นะคะ ด้ามไม้ ฝักไม้ ฝักนี่จะรัดด้วยกั่นทองเหลืองนะคะ จะเป็นกั่นของเป็นฝาบาทนะคะ ฝาบาทที่ อายุเก่าแก่มากนะคะ เป็นยุคต้น กั่นนี่ก็จะเป็นเหล็กดำนะคะ กั่นมีด นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีด ก็จะ เป็นลายกนกดอกไม้นะคะทุกท่าน ลายนี้ ให้ทุกท่านดูชัดๆนะคะ กั่นจะเป็นกั่นเหล็กดำนะคะ ด้ามไม้ สวยงามนะคะทุกท่าน ความหนาของมีดนะคะ เล่มนี้ ความยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ รวมด้ามรวมฝักนะคะ <coughs> นี่นะคะ ท่านใดสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า นะคะ จะลงเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะคะ นี่นะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิม อายุการใช้งานก็เก่ามากเลยนะคะ มีดเล่มนี้ นี่นะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะ